สวัสดีเจ๊ เลิกงานแล้วค่ะ ตอนนี้ก็นั่งพักรอเลิก งานตอกบัตรเลิกงาน ดูสิเนี่ย ผมหงอก ยิ่งถอนมันก็ยิ่งขึ้นนะ เขาบอกมา จะไม่ให้มีหงอกได้ไงล่ะ50กว่าเข้าไปแล้ว ไม่ใช่เด็กๆนอนกันหรือยังเลยจ๊ะ เป็นไงมั่งคะ วันนี้อากาศ เย็นสบายร้อนวูบวาบไหมคะ ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็อบอุ่นจ้ะ ไม่ร้อนไม่หนาว คืนนี้ทุกคนขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ ตื่นขึ้นมาขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ ตื่นขึ้นมาก็ขอให้ได้รับเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นเงินพัน แล้วก็มาแบ่งให้ยายเป้าด้วยนะ ดูดิ ตีนใครวะเนี่ย ตีนกาค่ะ ตีนกาค่ะ โอ้ยดูสิเนี่ย ไม่ใช่ขนตานะคะ ตีนกาค่ะ ทางนี้อีก โอ้ย ตีนใครวะ ตีนกาค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ติดตลกนิดๆหน่อยๆ ใครชอบก็ดู ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องเสียเวลามา ว่ากันเนาะ ถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ ถ้าใครเหงาก็มานั่งคุย มานั่ง ฟังยายเป้าเพ้อพร่ำรำพันละกัน คลิปเราก็ไม่ใช่ว่ามีสาระอะไรหรอก ดูเพลิดเพลินสนุกสนาน คลายเครียดไป อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวมันจะยิ่งแก่เข้าไปใหญ่ คิดมากไปทำไม ทำงานเหนื่อยๆก็อาบน้ำนอน แค่นั้นแหละ เดี๋ยวตื่นมาก็หายเหนื่อยเอง สู้ๆกันนะทุกๆคน ชีวิตเรา ไม่ได้เกิดมาโรยด้วยดอกกุหลาบ แต่นี่ แมสดอกไม้เต็มเลย เปลี่ยนวันละ 3-4 ผืนน่ะ 4 ชั่วโมงเปลี่ยนที เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับ เสี่ยงกับเชื้อโรค ทำความสะอาดนี่ ถือว่า เสี่ยงกับติดเชื้อได้ง่ายนะ เกิดท้าล้างมือล้างเจลก่อนกินข้าว ก็ล้างมือถูเจลทาเจลก่อน เตือนตัวเองจ้ะ ออกจากบ้านก็ติดแมสจ้ะ ถ้ามีแว่นตาด้วยก็ยิ่งดี ไม่ใช่แว่นยาย แต่เป็นแว่นตา แว่นตาเป้า คืนนี้ก็ เหมือนเดิม ดูสิเนี่ย ไม่ใช่สิวหรอก แต่ไม่รู้มันคืออะไร เม็ด อีสุกอีใสเปล่าวะ ฮะ แก่แล้ว อีดำอีแดงอีด่างแล้วเนี่ย มันขึ้นบนหัวนนหน้าผากเราเนี่ย เท้ากามันอยู่ตรงนี้ ถ้าพูดว่าตีนกามันจะหยาบไปหน่อย เท้ากาค่ะ เท้ากาค่ะ เพ้อเจ้อเพ้อลำพันอะไรล่ะเยเป้า พูดมากเดี๋ยวก็งอกขึ้นเต็มหัวหรอก อย่าด่ายายนะ ยายแก่แล้ว บาปกรรมนะ ถ้าไม่ชอบก็ปิดซะ ถ้าชอบก็นั่งดูต่อไป ยุคนี้มัน ตลกหาดูยากนะ จะบอกให้ เส้นเลือดสมอง บวมอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยเขียวน่ะ ถ้าปวดหัวมันจะขึ้นบวมเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้ปวดหัวหรอก แต่มันเจ็บหัว ปวดกับเจ็บมันเหมือนกันไหม หลานๆช่วยอธิบายให้ยายฟังหน่อยสิ สังขาร เอาอะไรมากมาย ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว คนอื่นเขาหน้าตายิ่งกว่าเราเขายังไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยใช่ป่ะ คันจมูก นั่งรอเวลาตอกบัตรกลับบ้านจ้ะ เมืองไทย ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งใช่ไหม ฮ่องกงก็ 4 ทุ่มครึ่งใช่ไหม เราเลิก 5 ทุ่มฮ่องกงนะ ก็คือ 4 ทุ่มเมืองไทยนะ คอเป็นไรก็ไม่รู้อ่ะ โทษทีนะเนี่ย ลิ้นขาวเลย ร้อนในก็ไม่ใช่เพราะเราก็กินน้ำเยอะนะ จะเป็นเพราะว่าเรากินยาเยอะก็ไม่รู้เนาะ ถ้าจะใช่เนาะ คอลิ้นมันซ่า เฟื่อนเฟื่อนน่ะขาวเฟื่อนเฟื่อน หนาหนา ติดเชื้อหรือเปล่าเนาะโอ้ แย่แล้วเรา อย่าไปคิดมาก อะไรมันเกิดก็ให้มันเกิดไป เราถือว่าเราทำบุญมา ได้เท่าไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆป้าน้าอา โชคดีมีชัยนะคะ คืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย หมานออน Good night.